เลย ผลงานพี่น้อง ผลงานแรกนี่ นั่น นั่น ได้ป่นคือเก่า จาระเม็ดน้อยมื้อนี้ ตัวใหญ่ กับปลาปาก ปลานิลตัวหนึ่ง นี่ เบิ่ง ป่นของแท้พี่น้องมื้อนี้ ปลากระเติบใหญ่ ข้อมือนี่ แม่บ้านเพิ่นจัดให้ ทำการป่นต้มมาแล้ว ต้มใส่น้ำปลาแดก เอา ติดตามแซ่บๆ เบิ่ง
ก็บ่ค่อยอยู่ตัวปานอันนี้
สวัสดีครับ เอา มาพ้อกับทางช่องสาธิตอีกแล้วพี่น้อง ป่นปลากระเติบมื้อนี้ นี่ ปลากระเติบนี่ป่นแซ่บแฮงพี่น้อง ทั้งมันทั้งแซ่บ ใส่กับข้าวเหนียว 10 บาท อู้ ผัก มาซ้อนผักพี่น้อง ผักบุ้งมันอวบน้ำ มันยืดน้ำ กรอบหวาน มา มา มาครับ แม่นแล้ว แม่นแล้ว ป่นปลากระเติบพี่น้อง ใส่กับแจ่วบอง
แจ่วบอง
ผักมีทั้งแบบลวกทั้งแบบสด ผักตลาดบ่มีกินแล้วพี่น้อง หมดแล้ว ไม่มีขาย ทุกอย่างปิด ทุกอย่างอยู่ในความสงบเลย หากิน ใครกินมัน กินของเอามาแจก แซ่บๆ คือเก่าพี่น้อง กินเพื่อผู้เพิ่นติดอยู่ในบ้าน <laughs> เทิงหลังคา โอ้ย อนาถใจ เห็นแล้วอนาถใจพี่น้อง
ตอนนี้ตอนเช้า ตอนนี้เที่ยงคืนเหรอ
ป่นปลากระเติบมันสุดยอด ผักบุ้งกรอบ แบบลวกก็มีมื้อ กินซ้ำนี่ก็ยังไคเลยพี่น้อง ไคกว่าผู้เพิ่นติดอยู่เทิงหลังคาเฮือนเจ้าของ บ่ได้กินข้าวกินน้ำ มืดคือเก่าครับ ฝนตก มันก็หยุดจึก หยุดจึกไปเลย เซาเลยบ่บาด คือทำท่าหยุดแบบ ตกบ่แฮง แต่ว่าจัดไปเลยเนาะ แบบแฮงเลยว่าหั่น แต่ว่าหยุดปุ๊ดไปเลย แบบใดบุเนี่ย ไปเลยนะแม่ ปีหน้า ปลายปีจั่งมาพ้อกันใหม่ก็ได้ <laughs> บ่อยากให้มาช่วงนี้ พอแล้ว บ่ได้ทำมาหากินหยังครับ หาแต่ปลากิน ปลาบุ้ง <laughs> มันยืดนำน้ำ มันเป็นท่งนา ท่งนา นาเหือพี่น้อง เป็นผักบุ้ง มันติดดินอยู่ บัดน้ำท่วม น้ำเพียงคอ คิดเบิ่งมันยืดขึ้นมาเป็นเม็ด ยืดนำน้ำ หญ้าอันอื่นสิบ่ตายเบิดบ่ ว่าผักบุ้งบ่ยอมตาย มันยืดขึ้นมา ใบบ่มีเลย บ่มีใบเลย เหมียว ช่างเหมียว ละ หยิบน้ำให้พ่อเอาขวดได้ไหม ลูกชายหล่า มันเป็น ยินบ่ล่ะ โอ้ แล้วได้ละ บ่ได้กินดอกคือ ลืม โอ้ย เอา ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ป่นปลากะเติบ ใส่กับผักบุ้งเก็บมา แซ่บๆ ฝากพี่ตอนน้องไว้ มักกะกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบนะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ เอ้า น้องเปรมมาแล้ว <laughs> ผมกับน้องเปรมอำลาพี่น้องไป สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย